ลงไป test ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เรามองว่าแนวรับต่อไปของวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวต้านก็คือ high เดิมเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืม
ก็คืนนี้เองนะคะ ก็มีตัวเลขสำคัญที่ต้องติดตามช่วงประมาณทุ่มครึ่ง ก็คือ
ค่ะ
จี ดี พี ของทางสหรัฐเองนะคะ ก็คือเป็นการประมาณการ จี ดี พี ไตรมาสสาม แต่เราต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาไปตามที่คาดไว้ไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้คาดการณ์อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องดูว่าตัวเลขจะออกมาดีอย่างที่คาดไว้ไหม ถ้าไม่ดีก็น่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำมีโอกาสในการดีดตัวขึ้นมาค่ะ
อืมค่ะดีดตัวขึ้นมารอบนี้ก็ต้องลุ้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถือว่าเป็นจุดสำคัญทีเดียวของวันนี้ค่ะ
ค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีประเด็นข่าวอะไรมาส่งผลต่อราคาทองคำเลยมองหาปัจจัยใหม่ๆอย่างตัวสหรัฐเองให้เข้ามาอ้างอิงเพราะฉะนั้นตัวเลข จี ดี พี คืนนี้ก็น่าจะบอกทิศบอกทางได้พอสมควรเลยนะคะ
ค่ะ ก็น่าจะมีผลอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแต่โดยรวมเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว
ค่ะ
ข่าวตัวอื่นยังไม่มีตัวไหนที่เป็นปัจจัยใหญ่มากที่จะสามารถทำให้ราคาทองคำเองปรับทิศทางได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเองถึงแม้จะมีข่าวของประเทศบราซิลเอง
ค่ะ
ที่เริ่มมีการมีข่าวมาว่าจะมีการสะสมทองคำเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือถือว่าในรอบตั้งแต่ปี สองพันแปด เองบราซิลเองก็ไม่เคยสะสมทองคำเพิ่มขึ้นเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะมองแนวโน้มภาพใหญ่ยังคงเป็นขาลงอยู่หรือเปล่าคะสำหรับราคาทองคำช่วงนี้
คือในช่วงในช่วงระยะสั้นๆช่วงนี้เรามองว่าโอกาสในการย่อตัวยังมีอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเทขายก็ยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามองว่าแต่ว่าคือจุดที่เรามองว่าน่าจะไม่ต่ำกว่านี้ก็คือที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญถือว่าเป็นจุดต้องเริ่มระวังแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยในสถานะเองเรามองว่าเริ่มมีคนเข้ามาช้อนซื้อบ้างบางส่วนแล้ว แต่แต่โดยรวมเนี่ยเรายังมองว่าโอกาสที่จะย่อตัวลงต่อยังมีอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูตามถ้าดูตามกราฟเองแล้วนะคะ ก็คือกราฟแรกจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
นักลงทุนถามกันเข้ามาค่ะว่าถ้าอยู่ในแนวโน้มขาลงแบบนี้แล้วก็ยังมีแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญแบบนี้เปิด short position ตอนนี้ไหวไหมคะ
มองว่าโอกาสในการเปิดสามารถทำได้อยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่แนะนำให้ระมัดระวัง เพราะว่าการย่อตัวของราคาทองคำเนี่ยถือว่าย่อลงมาค่อนข้างมากแล้วนะคะ ที่เราคุยกันก็คือประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยการโอกาสในการ rebound กลับของเขาเนี่ยสามารถจะเห็นออกมาได้ทุกเมื่อด้วยเหมือนกันค่ะ
จริงๆแล้วตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยมันอ้างอิงกับอะไรได้บ้างคะก่อนหน้านี้มันมีการเคลื่อนไหวตามยูโรบ้างตามดอลลาร์บ้างแต่ณปัจจุบันเองหลายคนอาจจะจับทิศจับทางไม่ถูกเหมือนกันถ้าจะ ดูดูความสัมพันธ์ของราคาทองคำกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆเนี่ยสามารถดูเกาะกับอะไรไปได้บ้างคะ
ตอนนี้เองค่ะคุณทีน่าก็ยังเป็นในเรื่องของค่าเงินยูโรกับก็คือตามในเรื่องของค่าเงินยูโรแล้วก็สวนทางกับตัวค่าเงินดอลลาร์อันนี้ยังเป็นประเด็นหลักนะคะเพราะว่าอย่างข่าวตัวอื่นเองก็ยังไม่ได้มีปัจจัยออกมามากนักแต่ว่าช่วงนี้เองที่นักลงทุนไปให้ความสำคัญของในฝั่งยุโรปค่อนข้างมากอาจจะเป็นเพราะว่าเร็วๆนี้เองกรีซก็จะถึง
ค่ะ
deadline ในเรื่องของการที่จะต้องขอเอ่อขอรับความช่วยเหลือในเรื่องของของสถานะการเงินเองนะคะก็เลยทำให้นักลงทุนเองเนี่ยค่อนข้างจะจับตาหรือให้ความสำคัญในฝั่งของยุโรปมากขึ้นแล้วก็ทางยุโรปเองก็ยังหาความชัดเจนไม่ค่อยได้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ปัญหาหนี้ของไม่ว่าจะเป็นสเปนเองก็ตามหรือว่ากรีซเองก็ตามดังนั้นข่าวในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวของทางฝั่งสหรัฐออกมาบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสังเกตดูในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานักลงทุนเองจะให้ความสำคัญกับข่าวของทางฝั่งยุโรปค่อนข้างมากกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าต่อจากนี้มีกระแสข่าวของทางฝั่งยุโรปมาว่ามีการแก้ปัญหาคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแสดงว่าราคาทองก็น่าจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างในระยะสั้นๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เองการย่อตัวของราคาทองคำเองก็สังเกตดูจะค่อนข้างตามค่าเงินยูโรค่อนข้างค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
ค่ะโอเคค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณธิภาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่นก็คือมุมมองจากทาง YLG Bullion and Futures นะคะมองว่าระยะนี้ราคาทองคำนั้นนะคะก็คงยังอยู่ในทิศทางขาลงนะคะมองแนวรับสำคัญที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะใครที่อยากจะเข้ามาเปิด short position ตรงนี้ก็ทำได้แต่ต้องระมัดระวังพอสมควรเพราะว่าราคาทองคำนั้นก็ย่อตัวลงมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะปัจจัยที่ต้องติดตามค่ะสำหรับคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของทางฝั่งสหรัฐนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะประเด็นหลักที่ราคาทองคำนั้นยังคงเกาะกระแสอยู่น่าจะเป็นของทางฝั่งยูโรโซนมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วหากมีข่าวทางยูโรโซนออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยก็อาจจะต้องจับตาดูเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าราคาทองคำนั้นจะสะท้อนทิศทางตามมากน้อยขนาดไหนด้วยนะคะนั่นก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาที่เรามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะมาดูกันต่อที่ตลาดหุ้นกันบ้างนะคะนักลงทุนหลายๆท่านนั้น เมื่อเช้านี้อาจจะใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะหลุดลงมา